สวัสดีผู้ชมทุกๆคนครับ วันนี้ Cmulator จะจับมือประกอบเครื่องในเกม My Summer Car ตั้งแต่เริ่มจากชิ้นส่วนจนกลายเป็นเครื่องยนต์พร้อมใช้งาน ใครที่เคยเล่นแล้วถอดใจเลิกเล่น ลองใจเย็นๆแล้วทำตามไปพร้อมๆคลิปนี้ ไม่ยากไม่ง่าย แต่ต้องใช้ความใจเย็นครับ พอเริ่มเกมเราจะเกิดที่ห้องนอนไม่รอช้ามุ่งหน้าไปที่โรงรถได้เลย ชิ้นส่วนเครื่องยนต์จะกระจัดกระจายอยู่บนชั้น อย่างแรกเราไปหยิบเสื้อสูบมาวางบนโต๊ะก่อนเลย ต่อมาคือข้อเหวี่ยง การประกอบในเกมนี้ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นแบบนี้ครับ มันแปลว่าเราวางชิ้นส่วนได้ถูกตำแหน่ง จากนั้นก็คลิกซ้ายเพื่อประกอบได้เลย ต่อมาคือ main bearing ครับ มีทั้งหมด 3 ชิ้น อย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว เอากล่องเครื่องมือมาวางไว้ใกล้ตัว จะช่วยให้หยิบใช้และมองเห็นได้สะดวก เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าแต่ละชิ้นส่วนมันใช้ประแจเบอร์ไหน ต้องสับเปลี่ยนไปจนกว่าจะเจอ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้กินเวลา ต่อมาผมจะยกเสื้อสูบตั้งขึ้นแล้วทำการใส่ลูกสูบ ดูจากสภาพลูกสูบแล้วไม่ใช่ของใหม่แน่นอน ดำขนาดนี้เหมือนไปแกะเอาจากรถที่ลูกสูบไหม้มา ต่อมาผมจะใส่ camshaft พร้อมกับตั้ง mark timing ครับ วิธีตั้งคือหลังจากใส่เฟือง camshaft ให้หมุนเฟืองให้ขีด 2 ขีดนี้มาตรงกัน แล้วก็ใส่โซ่ timing เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้ง mark ครับ ต่อมาเราจะประกอบส่วนที่คล้องกับสายพานหน้าเครื่อง เริ่มจากปั๊มน้ำจะใส่ปั๊มน้ำได้ต้องใส่ฝาครอบ timing ก่อนครับ ไม่งั้นเอามาวางยังไงตัวเกมก็จะไม่ขึ้นเครื่องหมายถูก เสร็จจากปั๊มน้ำก็อย่าลืมใส่ฝาครอบปั๊มน้ำตรงนี้ต้องขันน็อตเยอะนิดนึงขอให้ใจเย็นๆไว้ครับ มาเกือบถึงครึ่งทางแล้ว ต่อมาคือไดชาร์จครับ ใส่ง่ายขันน็อตไม่กี่ตัว ตัวไดชาร์จจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เพื่อใช้สำหรับตั้งสายพานครับ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับฝั่งหน้าเครื่องคือพูเล่ครับ ขันน็อตตัวเดียวจบมาดูฝั่ง flywheel กันบ้าง ก่อนใส่ flywheel อย่าลืมใส่ engine plate ครับ เพราะถ้าลืมคือต้องรื้อเยอะมากๆ ซึ่งตอนเล่นรอบแรกผมลืมครับรื้อกันยาวๆ เสร็จจาก flywheel มาดูคลัตช์ส่วนประกอบคลัตช์จะมี 3 ส่วน เอาทั้ง 3 ส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้ แล้วยกไปประกอบได้เลย ต่อมาคือส่วนของก้นอ่างน้ำมันเครื่องกับชุดเกียร์ครับ ตรงนี้เป็นอีกส่วนที่ต้องขันน็อตค่อนข้างเยอะ บางมุมต้องยกเปลี่ยนมุมเพื่อให้สะดวกในการขัน แต่มาถึงตรงนี้ก็เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับ ลุยกันต่อ หลังจากใส่ก้นอ่างน้ำมันเครื่องก็ยกเกียร์มาใส่พร้อมกับใส่ตัว drive เกียร์ตามด้วยมอเตอร์สตาร์ท เวลาขันน็อตในแต่ละชิ้นส่วนต้องขันให้แน่นทุกจุดไม่งั้นจะมีปัญหาตอนเอาไปวางใส่ตัวถังได้ครับ จากนั้นทำการติดจานจ่ายไฟ เราก็จะมาถึงส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของฝาสูบและฝาวาล์วขั้นตอนนี้ไม่ยากเริ่มจากประเก็นฝาสูบ ฝาสูบ rocker shaft เรียงตามนี้ได้เลย ปิด job การประกอบวันนี้ด้วย header คาบูฝาวาล์วอะไหล่ส่วนนี้น็อตไม่ค่อยเยอะครับ แต่ต้องเช็คดีๆ บางตัวมันจะหลบมุมอยู่ เราก็จะได้เครื่องยนต์พร้อมใช้งาน ขาดแค่ของเหลวกับสายพานที่ต้องไปซื้อจากร้านค้า วันนี้หมดเวลาของ Cmulator แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ